นุรชิตบอกเสียงชัดเจนขอบคุณมากนะครับ
อ่ะ ออกตัวแล้วฮะจับตาดูให้ดีครับไฟแดงดับในรุ่นเอาเอามีไหลไหลไหลไอ้ยึกยักยึกยัก
ยึกยักยึกยักอย่ายึกยักนะอย่ายึกยักนะเขาจับฟาวนะ
อ่า โดนจับสตาร์ทนะดูไฟดีๆนะ
อ่าไม้เอกสู้ตายนะฮะ
อ้าว
อ่าไปแล้วครับผม
ออกมาแล้วฮะ
เบอร์แปดเก้าลูกจะคลอดแล้วครับ <laughs> ทีมงานบอก
<laughs> แปดเก้าอดิศรสนลอยฮะ
เอาแล้วฮะ โอ้นะฮะ
มาดูที่โค้งหนึ่งครับว่าใครได้ holeshot นะฮะน่าจะเป็นรถสีเขียวคันนี้หรือเปล่า
หมายเลขแปดสิบเก้าหรือเปล่าครับจะเป็นแปดสิบเก้าหรือหนึ่งสองเจ็ดครับเรียบร้อย
แปดสิบเก้าหรือห้าสิบสี่
holeshot เป็น
แปดสิบเก้าอาดิศรสนลอยจากหัวร้อนในสิ่งทีม
แปดสิบเก้าครับเอาละครับ อดิศรสนลอยครับผม นี่ฮะ
ขึ้น holeshot มาฮะอ้าว้
โอ ยสีเขียวทำไมมันนำดีขนาดนี้
หนึ่งสองเจ็ดผมไปไหน
แล้ว
qualify มาดีดี
อ่า qualify มาเป็นพระเอกหนังไทยเลยนะครับตอนแข่งตายเป็นพระเอกหนัง เอ วี เลย
เฮ้ยเดี๋ยว
นะฮะ คุณอดิศรสนลอยครับตอนนี้ขึ้นนำเป็นอันดับหนึ่งนะครับหมายเลขแปดสิบเก้าจากหัวร้อนเรซซิ่งทีมนะครับ
ครับ ครับผม
ตามมาด้วยหมายเลขหนึ่งสองเจ็ดสุภโชคแสนจริงครับ N Bike Pro Shop Racing Team ครับ ใครเตะปัก <laughs> อ๋อหยอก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 นะฮะเอาละครับตอนนี้นะฮะในโค้งแรกครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับหนึ่งสองเจ็ด
เดิน ฮะ
qualify มาเวลาดีกว่านะครับอ่า
แต่ออกตัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับอันนี้
หมายเลขแปดสิบเก้าจะได้ holeshot นะครับแต่ว่าตอนนี้หนึ่งสองเจ็ดขึ้นไล่ตูดไปแล้วครับและอย่าลืมนะครับหนึ่งสองเจ็ดกับแปดเก้านะครับอดิศรกับสุภโชคไล่กันเนี่ยระวังให้ดีครับพระเอกกับพระรองไล่กันนะครับโจรป่าอย่างสรวิทย์นะครับ
โอ้ยเอสตรงนี้ตีคู่เข้ามา
โอ้ ยนั่นไงผมบอกมาแล้วอุ้ยนะครับ
โอ้ยเสียบในขึ้นมาตรงนี้
โอ้ย
เป็นไงฮะ
เออพี่ครับ
มันตั้งแต่รุ่นแรก
อันนี้มอไซค์หรือลูกชิ้นเนี่ย เสียบกันแล้วกัน
ครับผมข้างหลังบี้กันอย่างนี้ฮะอดิศรสวนลอยสบายฮะ
โอ้โห นะครับ
หมอบหมอฮะมองหลังมีมองหลังอ่าเดินกันเร่งมาทางตรงตรงนี้
อุดม คุณอุดมคุณคุณอุดมศักดิ์คอมเมนต์มาว่า Aerox เข้าโค้งหูติดพื้นให้ดูหน่อยฮะ
ครับ <laughs> พี่มาขี่ไหมฮะเดี๋ยวผมซื้อรถให้พี่ขี่ดูเช่นพื้นให้ผมดูหน่อย
โอ้ยเอาแล้วครับ ตอนนี้สีเขียวครับขึ้นนำครับผมนะฮะ
อดิศรสนลอยยกคันเร่งขึ้นมาแต่ข้างหลังเหมือนจะยกลึกกว่าฮะหมายเลขหนึ่งสองเจ็ด
ครับ สีเขียวสีเขียวมันของหัวหน้าแก๊งอยู่แล้วครับ
ฮะ ครับผม
โอ้ตอนนี้ผู้ชมครับห้าร้อยคนแล้วครับขอบคุณมาก
ตีเป็ดขึ้นมาหนึ่งสองเจ็ดเดินพันเร่งผ่านขึ้นมาฮะตรงโค้งสองตรงนี้ฮะอยู่ลายในได้ลายดีกว่าครับ
เอาแล้วครับ โอ้ยเอาแล้วครับปี
อดิศรสนลอยไม่ยอมฮะแต่ไม่ยอมไม่ได้ฮะ
โอ้โห เรียบร้อยครับสุภโชคขึ้นได้แล้วครับตอนนี้ฮะ เอาแล้วครับ N Bike Pro Shop Racing Team ครับกลับขึ้นมานำอีกครั้งหมายเลขหนึ่งสองเจ็ดครับตามมาด้วยหมายเลขแปดสิบเก้าครับอดิศรสนลอยมาแล้วครับ สุภโชคมาแล้วจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋า <laughs> เอาละฮะตอนนี้ครับ
หลุดกลุ่มมาสามคันหมายเลขแปดเก้าอดิศรสนลอยตามมาด้วยหมายเลขเออขออภัยฮะหนึ่งสองเจ็ดอยู่อันดับหนึ่งตอนนี้ตามด้วยแปดเก้าและอันดับสามตอนนี้เป็นหมายเลขยี่สิบสี่สรวิทย์สมาธิมงคลนะ
โอ้โห ผมบอกเลยนะครับให้ระวังสรวิทย์สกิดให้ดีนะฮะ
ฮะ <laughs>
นะฮะ แหมตอนนี้ครับเอาหาทางขึ้นครับเอาแล้วครับ
โอ้โหอดิศรจะ ยกขาออกมายัง้ไงฮะตีหน้ากระดานเข้ามาโอ้โห
อุ ย ผมบอกเลยว่าสรวิทย์เนี่ยวันนี้ไม่ได้กินข้าวนะครับขี่กินเลนอย่างเดียวเลยครับตอนนี้ ลักษณะเหมือนจะหิวฮะ
ฮะ ช่วงเช้าช่วงเช้ายังวอร์มยางอยู่ยังวอร์มยางอยู่
นะฮะ โอ้นะครับนี่นี่
เดินกันเล่นทางตรงเฮ้ยมีคันมาฮะมาอันดับสี่
มีใครบอกเขาหรือเปล่าครับว่ารอบแรกๆเนี่ยเขาให้วอร์มยางกันก่อน
ครับ เออวอร์มยางไม่ต้องวอร์มวอร์มไม่ได้แล้วฮะ
โอ้โห
วิ่งแค่หกรอบฮะ
เอาละฮะ
อาดิศรสดลอยตีคู่ขึ้นมาตรงนี้อยู่ลายในเดี๋ยวมาดูที่โค้งหนึ่งจะยกลึกกว่าหรือเปล่า
เอาเลยครับ ทางตรงรถอดิศรเดินดีกว่าครับยุ่งแล้วครับตอนนี้ครับสุภโชคครับ
รถไม่ได้วิ่งเหรอครับพี่
โอ้โหตอนนี้ฮะเอาแล้วครับเสียบในครับในยังไงในยังไงอุ้ย
เดินมาแล้วฮะ ไม่ได้ครับหมายเลขหนึ่งสองเจ็ดสุภโชคแสงจริงพยายามมาตีคู่ขึ้นมาที่โค้งเอ้า
โอ้ไม่อีกโอ้ ย โอ้โหเอ้า
ใครล้มไปฮะ
นะครับผม
โอ้ตีลังกาเอามาตีหน้ากระดานมาตัวนี้เข้าโค้งสองมาฮะ
โอ้ย
ลายในยังคงเป็นของหมายเลขหนึ่งสองเจ็ดสุภโชคแสงจริงฮะ
นี่ครับผมบอกเลยให้ระวังสรวิทย์สรวิทย์มาแล้วครับสรวิทย์มาแล้วจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋าซ้ายมาครับกล้องครับ จับดูครับโอ้โหตอนนี้ครับ
อ้าว
โอ้มีรถ
แวะ แวะแวะเช็คอินแป๊บหนึ่ง
นะฮะ มีแหกโค้งไปคันหนึ่งนะครับผมนะฮะเมื่อสักครู่นี้
ครับผม
โอ้โห เอาเลยครับ ตอนนี้ครับไม่ใช่แค่สุภโชคอดิศรแล้วครับธีรยุทธ์บอกว่าให้พี่สามคันข้างหน้านะครับแข่งกันไปขำๆเลยครับ
ครับผม
ผมอยู่ข้างหลังครับหมายเลข
อ่า
นะครับอยู่อันดับสี่ยังไงก็มีถ้วยครับ
<laughs>
ตามด้วยชยานันท์ครับชยานันท์
มีห้ารางวัลนะ
ชยานันท์กับธีรยุทธ์นะครับก็จะขี่เป็นเพื่อนรักกันนะครับตลอดทางนะครับ
ครับ ครับผม นี่ฮะตั้งกูคู่หน้าเนี่ยผมว่าได้เสียแน่นอน
ดูคู่หน้าเนี่ยครับ
เออ
นี่ถ้าเกิดสมมุตินะครับสุภโชคกับอดิศรนะครับยังขี่บี้กันไปอย่างนี้นะครับสรวิทย์นี่นั่งยิ้มเลยครับผมเดี๋ยวก็ถึงเรา
<laughs>
นะฮะโอเค
ตอนนี้หมายเลขยี่สิบสี่สรวิทย์สมาธิมงคลเหมือนจะโดนยืดออกจากกลุ่มมานิดนึงนะฮะ
นะครับ ตอนนี้นะตอนนี้ต้องบอกเลยครับว่ารถทางตรงของเนี่ยครับแปดเก้าครับผมบอกเลยครับโอ้โหพระเจ้าช่วย
โอ้โห ดูด slipstream มาฮะเมื่อกี้ในช่วงทางตรงแล้วก็ฉีกออกมาทางด้านซ้ายตอนนี้ตรงโค้งหนึ่งจะพยายามเอาลายในอ้าวใครเตะบั๊ก
รถหมายเลขแปดสิบเก้าเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่า
ไม่หาย ไม่หาย
รถของหมายเลขแปดสิบเก้านี่ทางตรงเดินดีมากๆนะครับ
ครับผม
โอ้โหนะครับ ทางตรงมาดีครับแล้วนี่ครับ
เมื่อคืนนักแข่งไล่เบามาฮะ
ไล่เบานะครับผม
ไล่เบามา
ครับไล่เบาหลังปั๊ม
ไล่เบาที่มิทยนนะมิตรยนต์มิตรยนต์
หลังปั๊มโอเคโอ้ยเอาละครับ เก่งทางตรงแต่งงทางโค้งครับตอนนี้ครับสุภโชคจะเอาลำดับคืนครับรถนี่โค้งของสุภโชคเร็วมากนะครับ
ฮะในโค้งทำได้ค่อนข้างดีกว่านะสำหรับหมายเลขหนึ่งสองเจ็ด
มากด้วยนะครับนี่ครับขึ้นแล้วครับสุภโชคขึ้นครับหนึ่งสองเจ็ด
ไม่ได้ฮะไม่ถึงไม่ถึงยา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 ง
นะครับผม โอ้โห
เหลือการแข่งขันอีกสามรอบนะฮะ
เสียบกันเป็นไม้ลูกชิ้นเลยครับตอนนี้ครับ
นะ
สลับกันเสียบเลยฮะนะฮะในขณะที่นะครับชยานันท์นะครับตัดภาพมาที่ชยานันท์นะครับกับอัธวิทย์นะครับก็ขี่คู่กันเหมือนทัวริงนะครับ
นะโอ้ชิงกันเข้า เอส หนึ่ง อีกแล้วฮะ
สิ่งนี้ครับเอสนี่ครับโอ้ย
หัวใจจะวาย
นะครับตอนนี้นะครับกองเชียร์ในโลกโลกออนไลน์นะครับ พิมพ์มาเลยนะครับจะแปดเก้าหนึ่งสองเจ็ดหรือยี่สิบสี่นะครับ
ครับ
สามเบอร์นะครับ
ครับผมถ้าพูดถึงเรื่องความเก๋าในความขี่ในการขี่รถนะผมว่าแปดเก้าอดิศรสนลายเออสนลอยเก๋ากว่านะในเรื่องเกมนะฮะ
ครับ เหรอฮะ แต่มันไม่แน่ครับนี่มันคือเครื่องยนต์นะ
นะ ครับผม
มันไม่ได้กินกันแค่แค่ควันกับขี่อย่างเดียว
ครับผม
ฉะนั้นถ้าเกิดผมมีความเห็นเดียวกับคุณเนี่ยมันจะไม่เกิดอะไรขึ้นเลยในการพากย์
อ๋อโอเคฮะ
<laughs> ถ้าเกิดคุณคุณคุยเรื่องคนขี่มาผมก็จะคุยเรื่องเครื่องยนต์
นี่ฮะ หมายเลขหนึ่งสองเจ็ดตู slipstream ออกลายนอกมาแล้วครับทีนี้ฮะ
นี่ครับ เดินดีจริงๆ
เอานายนายมั่งเอานายมั่งฮะรอบนี้อดิศรสนลอยต้องยกลึกกว่าใครเตะไปอีกแล้วฮัลโหล
โอ้โห
ไม่หายฮะ
บอลเอ้ยบอลดูปลั๊กให้พี่ด้วยบอลเอ้ย
ครับผม ยังไงฝากเดินระวังปลั๊กนิดนึงฮะ
<laughs> นะครับผมนะฮะ
นี่ครับเป็นหมายเลขฮะ
เพราะนักแข่งเรามีชื่อปลั๊กด้วยนะครับคนหนึ่งนะใครเตะปลั๊กเดี๋ยวทีมงานวิ่งมานะฮะ
มีด้วยเหรอ
นักแข่งเมื่อกี้ก็บอกมีชื่อพี่ปลั๊กคนหนึ่งนะ
<laughs> ครับผม
นะฮะ โอ้โหนะครับผมผู้บรรยายภาคได้สะเดามากขอบคุณมากครับพี่เอาละครับตอนนี้สายบันเทิงบอกหนึ่งสองเจ็ดครับทั้งกายทั้งใจครับ บอกเลยนะครับตอนนี้นักแข่งในสนามผมนะครับบิดจนปอกแฮนด์หมุนไปสามรอบแล้วครับ
บอกให้ทะลองหมดแล้ว
<laughs> หมุนหมุนจนปอกแฮนด์วนไปสามรอบแล้วครับ
เขาต่อสายคันเร่งเพิ่มมาพี่ไม่รู้เหรอ
ต่อสายกันเร่งด้วยนะฮะตอนนี้นะฮะเอาเลยครับโอ้โหแปดเก้าคนจูนสุดนะครับไม่มีใครเขาชมตัวเองหรอกนะครับคุณณชานันท์
ฮะ
<laughs> นอกจากคุณ
นั่นแหละฮะ
<laughs> นะฮะโอ้โหแปดเก้าครับตอนนี้นะฮะรถดีมากนะครับทางตรงนะครับแต่ทางโค้งครับหนึ่งสองเจ็ดครับสุภโชคแสงจริงครับ
ครับแต่คนที่ทำเวลาเร็วสุดในรอบที่ผ่านมาเป็นหมายเลขยี่สิบสี่ที่อยู่ในอันดับสามสรวิทย์สมาธิมงคลฮะทำเวลาเร็วกว่าครับ
เฮ้ย โมโตไรฟันจันทบุรี
นี่ฮะ เอส สอง นี่
เอาแล้วครับต่อไปนี้ครับเมืองจันทร์ไม่ได้มีแค่มีดีแค่ทุเรียนกับลองกองนะครับ
นะฮะมีอะไรฮะ
โลกต้องจดจำครับของดีเมืองจันทร์สรวิทย์ไงจ๊ะนี่
อ่านี่ฮะสรวิทย์มาดีฮะต้องบอกว่า
เอาแล้วฮะ สรวิทย์นะครับขวัญใจตะไคร้หอมนะครับตอนนี้ครับบิดมาอยู่ในอันดับสามครับสรวิทย์สมาธิมงคลครับแล้วตอนนี้จะขึ้นมาแล้วครับสรวิทย์ครับเอาแล้วฮะ อูเนี่ยฮะผมบอกเลยครับถ้าทางตรงสนามนี้ยาว
อ่าฮะ
อดิศรกินแน่นอนนะครับ
ผม
บอกเลยครับ
ผมว่าสองคันหน้ารถพอๆกันนะแต่รถคันที่ช้าในช่วงทางตรงอ่ะเป็นหมายเลขยี่สิบสี่แต่ในโค้งอ่ะเร็วกว่า
อ๋อ เร็วมากครับ
ฮะโอ้ยเปิด
อ่าฮะ เนี่ยครับบานครับ
บานออกไปฮะ
อุ้ย
เนี่ยฮะพอออกทางโค้งมาเห็นไหมหมายเลขยี่สิบสี่สรวิทย์สมาธิมงคลติดตูดเลยฮะแต่ในช่วงทางตรงนี้จะโดนยืดพอสมควรฮะ
ครับ อ่าฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อดิศรอดิศร
ไม้สรวิทย์อันดับสาม
สรวิทย์อันดับสามเหรอ
ใช่ฮะในทาง้
โอ
ทางตรงรถไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แต่ในโค้งทำเวลาได้ดีกว่าฮะ
อ๋อนี่นะฮะสรวิทย์สุดยอดเลยครับผมนะฮะ โอ้โหสุดยอดนะฮะ
อ่าดิสอนสนลอยตอนนี้เริ่มยืดออกมานิดนึงฮะ
อ้าว นี่ตอนนี้กองเชียร์เบอร์ยี่สิบสี่เริ่มมี Wi-Fi แล้วนะครับ
ครับผม
<laughs> เริ่มมีบทบาทพิมพ์มาแล้วครับผมสำหรับกองเชียร์หมายเลขยี่สิบสี่นะฮะตอนนี้เริ่มแจก
<laughs>
Wi-Fi นะครับให้กับลูกบ้านแล้วครับ
ครับผม
ยี่สิบสี่เริ่มมีขึ้นมาแล้วครับผม
อ่าเริ่มมีเสียงเริ่มมีเสียง
ครับผมมีคนพิมพ์เชียร์เก้าเก้ามาครับช่วยหาหมายเลขเก้าเก้าหน่อยครับอยู่ไหนครับ
อ่า หมายเลขเก้าเก้าอัชวิทย์บุญพิละฮะอยู่อันดับสี
เฮ้ยอยู่อันดับสี่
่
เด็กดื้อจ้าอัธวิทย์อยู่อันดับสี่จ้านะฮะ
ครับ
นะคุณกฤษณะบอกพี่ปักสู้ๆนะครับ
ครับผม
นี่ฮะตอนนี้ครับโอ้โหครับ แซงขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้วครับสำหรับหมายเลข แปดสิบเก้า ครับอดิศรครับ พอแซงขึ้นมาเสร็จหันไปมองรถที่ตามด้านหลังครับ นี่ครับไม่ได้ดึงมันตึงเองนี่ นี่นะฮะพอแซงเสร็จแล้วต้องดึงหน้านิดหน่อยนะฮะโอ้โหเอาแล้วครับแล้วตอนนี้ธงตาหมากรุกกำลังจะตีแล้วครับโอ้ยโอ้ยหน้าดึงโอ้ยดึงหน้าแปด
ครับ เป็นหมายเลขเป็นหมายเลขเป็นหมายเลขแปดสิบเก้าฮะ
แปดสิบเก้า
เก็บอันดับหนึ่งไปเป็นที่เรียบร้อย
อดิศรสนลอยครับผม
จากหัวล้อเรซิ่งทีมฮะ
แล้วก็ตามด้วยอันดับสองครับสุภโชคแสงจริง เอ็นไบโปรช็อปเรซิ่งทีมและหมายเลข ยี่สิบสี่ ครับ
สรวิทย์
สรวิทย์สมาธิมงคล Moto Ride Fun จันทบุรีตะไคร้หอม
ครับผมและอันดับสี่เป็นหมายเลขเก้าฮะอัจฉ
และก็หมายเลขเก้าสิบเก้า